สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของแคลเซียมกันค่ะ เพื่อนๆคิดว่าแคลเซียมเนี่ยเหมาะกับใครบ้างคะ จริงๆแล้วเนี่ยตามโครงสร้างของร่างกายของคนไทยเนี่ยค่ะต้องการแคลเซียมเนี่ยวันละ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แต่ว่าจากการสำรวจจากงานวิจัยแล้วนะคะ คนไทยทานอาหาร สาม มื้อเนี่ยได้รับแคลเซียมจริงๆแค่ สามร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่นะคะทานแคลเซียมไม่เพียงพอต่อวันค่ะ แคลเซียมไม่ได้มีความสำคัญแค่กระดูกและฟันเท่านั้นนะคะ แต่ยังอยู่ในกระแสเลือด ออกฤทธิ์กับระบบสื่อประสาท การทำงานของกล้ามเนื้อ ควบคุมการเต้นของหัวใจ ยิ่งติดโควิดเนี่ย แคลเซียมกับโพแทสเซียมเนี่ยยิ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ มีความสำคัญกับกล้ามเนื้อหัวใจมากๆ ยิ่งมีปัญหากระดูกเสื่อม กระดูกบาง กระดูกผุ กระดูกพรุน ยิ่งต้องรีบทานเลยค่ะ ประเภทของแคลเซียมก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ แคลเซียมตามท้องตลาดเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ หรือแคลเซียมหินปูนนั่นเอง นอกจากจะทำให้ท้องอืดแล้วเนี่ยที่อันตรายไปกว่านั้นเลยก็คือ ร่างกายจะดูดซึมไปใช้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือร่างกายนำไปใช้ไม่ได้ ก็จะกลายเป็นหินปูนที่เกาะอยู่ตามอวัยวะต่างๆ เช่นในหลอดเลือด ในสมอง ในเต้านม ในปอด ในต่อมลูกหมาก ในไต หรือที่เรียกว่านิ่วนั่นเองค่ะ แคลเซียมที่เอเลือกทานแล้วก็ให้คนในครอบครัวทานนะคะ ก็คือซองนี้เลยเป็น แอล จี แคลเซียมนะคะ เป็นแคลเซียมจากพืช มีส่วนผสมของสาหร่ายทะเลสีแดง และชิคอรี่ไฟเบอร์ และมีส่วนผสมของวิตามิน ดี สาม คือจะบอกว่าซื้อหนึ่งได้ถึงสาม นอกจากจะเสริมแคลเซียมนะคะ ยังช่วยระบบขับถ่ายนะคะ แก้ท้องผูก และยังได้ความอร่อยสดชื่นนะคะ เพราะว่ามีวิตามินแร่ธาตุนะคะ ถึง เจ็ดสิบสอง ชนิดด้วยกันเลย ก็จะมาเป็นซองแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ผสมในน้ำอุณหภูมิปกติ หรือว่าผสมในน้ำเย็นก็ได้ ก็เวลาดื่มก็จะให้ความสดชื่นมากๆเลย ดื่มตอนไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะดื่มให้ดูเนาะ คือจะบอกว่า ซองเดียวคุ้มมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ก็บริษัท Unilever นะคะ ก็คำนึงในเรื่องถึงความปลอดภัยนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ก็ได้รับการบันทึกอยู่ใน พี ดี อาร์ นะคะ อยู่ในวารสารของแพทย์ที่แพทย์เปิดดูแล้วก็สามารถแนะนำนะคะ ให้ผู้ป่วยหรือว่าคนที่มาเข้ารับการรักษาเนี่ย แนะนำให้ทานได้ว่าตัวเนี้ยมีงานวิจัยที่ได้รับความปลอดภัยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาเติมแคลเซียมให้กับร่างกายให้เพียงพอในแต่ละวันกันนะคะ